ละครของช่องวันสามสิบเอ็ดในปีนี้ก็น่าดูมากๆนะครับมีละครที่มีละครฟอร์มใหญ่มีละครฟอร์มดีมีละครสนุกนะครับอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวตอนนี้เอาเป็นว่าตอนนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้ก็มีราชินีหมอลำนะครับคนก็พูดถึงกันเยอะนะครับแล้วก็ได้เห็นความสามารถของหนูนาหนึ่งธิดามากๆในการร้องเพลงลูกทุ่งร้องเพลงหมอลำนะครับเพลงน้ำตาได้อยู่นะครับตอนนี้นะครับหลังจากนี้ก็จะมีแต่ปางก่อนผมจะบอกว่าจะเป็นแต่ปางก่อนที่น่าดูมากที่ใหม่มากนะครับมันไม่เหมือนแต่ปางก่อนที่เราเคยดูแต่ว่ารับรองว่ามันสนุกแล้วมันก็จับใจใช่ไม่จริงหญิงแท้ก็ในที่สุดครับก็
ของใหม่เลย
วันก่อนคุณใหม่ก็มาสวัสดีปีใหม่ด้วย <laughs> นะครับก็ได้ตกลงกันแล้วเรียบร้อยนะครับก็
เป็นการ confirm
confirm ครับอีกเดี๋ยวจะเปิดกล้องละครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะเปิดกล้องไม่มีหรอกครับทุกคน
คนจับตามองว่าใหม่
professional ทุกคนทุกคนทำทุกคนเป็นนักแสดงกันนะครับทุกคนทุกคนทำงานได้ก็ผมก็ว่าเออก็สักทีนะได้เวลาสักทีนะเขาบอกก็เนี่ยก็แบบเออมันที่ผ่านมามันเวลาอาจจะไม่ลงตัวอะไรเงี้ยครับคือมันมันจะมีมันจะมีเป็นเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับเราจะทำเป็นซีรีส์ชื่อพิศวาสไดอารี่เกี่ยวเนื่องกับกับเรื่องของความรักหรือการแย่งชิงนะครับหรือก็คือพิศวาสนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องแรกที่ที่จะจะออกมาก็คือผมกำกับเองชื่อเรื่องกับดักพิศวาสป้องณวัฒน์นะครับออมพิยดาแล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่คือน้องใบเฟิร์นนะครับซึ่งบอกเลยว่าจับตาดูเธอคนนี้เก่งมากพิศวาสไดอารี่เราก็ได้ยังยังมีนักแสดงหลายๆคนนะครับที่ที่จะมามาร่วมแสดงในเรื่องต่อๆไปนะครับนุ่นคุณนุ่นก็จะมาเล่นนะครับเล่นพี่กัปตันกับตูมตามเรื่องต่อไปจะเป็นแกงส้มกับวิวอ๋อเธอคือพรหมลิขิตนะครับเธอคือพรหมลิขิตอันนี้บี้กับเอสเตอร์นะครับถ่ายทำไปเกือบจบแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าจะเป็นจะเป็นละคร
อืม
feel good มากๆจะเป็นละครที่ดูแล้วมีความสุขอะเปิดกล้องกันไปตั้งแต่เดือนโอ้โหนานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับพูดตรงๆนะตัดต่อยังยังไม่ถึงไหนจนกระทั่งเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองมั้งผมก็เพิ่งได้ดูแบบ
อืม
complete ผมก็ได้ดูเป็นเป็นฉากๆบ้างก่อนหน้านี้นะครับก็ยังไม่เท่าไหร่แต่เพิ่งได้ดูตอนหนึ่งแบบ complete เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองปรากฏว่าสนุกมากสนุกแบบว่าสนุกแบบตกใจเลยอ่ะแบบว่าโอ้โหอันนี้อันนี้รับรองเลยว่าเปรี้ยงเมื่อสักแค่ห้านาทีก่อนที่ผมมาขึ้นมาบนเวทีเนี้ยผมเพิ่งได้รับรู้เมื่อกี้
อืม อืม
<laughs> ผมเลยไม่รู้อะไรเลยครับ ไม่ทราบอะไรเลยไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นครับครับผมว่าก็ต้องคุยรายละเอียดเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องไม่ใช่มาถึงมีอะไรกระแสมาแล้วก็ไปไปปรักปรำใครหรืออะไรยังไงนะครับก็ต้องมาคุยรายละเอียดว่าเออยังไม่เห็นอะไรเลย
อืม อืม อื
ผมอยู่ในโรงละครนี้ทั้งวัน
ม เออเพราะว่าจะได้ส่งเสริมละครคู่จิ้นกับเอสเธอร์ไปด้วยตรงนี้มัน
โอ้ยไร้สาระ
อืม
ผมบอกแล้ว สามสิบแล้วเปิดเผยไปก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรหรอก
เออ
นะครับผมคือผมเฉยๆครับคือผมว่าที่ผ่านมาเขาตัวตัวบี้เองเขาเขาเขาไม่ชอบให้ใครมาอะไรเรื่องส่วนตัวของเขา
อืม
นะครับก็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 แค่นั้นนะครับก็เลยเขาก็เลยบ่ายเบี่ยงไปแต่คนก็รู้กัน
อืมอืม
นะครับแต่ก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเอ่อพอมาคราวนี้พอ
อืม
ถามมามาก ๆ เขาก็คงถึงเวลาแล้วว่าเฮ้ยมันได้ห่างกันไปแล้วนะครับ
อืม
หลายเดือนแล้วนะครับเขาก็เลยพูดนะครับ
อืม อืม
ก็ครับก็ก็ก็คุยกันก็คุยกันอยู่นะครับ ก็มีคุยกันอยู่บ้างนะครับ ก็ให้กำลังใจไปนะครับ ก็ทุกอย่างก็เกิดขึ้นก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับเอ่อผมก็คิดว่าทุกอย่างก็ต้องทุกคนก็ต้องมีมี moment แบบนี้ในชีวิตที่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 ต้องเรียนรู้กันไปครับกับกับกับโมกับโมผมก็ได้คุยครับ
จริงๆอ่ะจริงๆอืม
ผมก็ได้คุยเหมือนกันนะครับ